ชาวเน็ตเสียงแตกดราม่าฝ่ายชาย สรุปจะจิ้นหรือไม่จิ้นยังไงกันแน่ทุกคนคะวันนี้คือบอกเลยนะว่าชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคู่จิ้นแดนเซอร์หมอลำดังที่ทำเอาวันนี้บอกเลยว่าเป็นกระแสข่าวร้อนแรงและวันนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ วันนี้สาวไอไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่กับสาวคำพลอย สวัสดีค่ะสาวคำพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะสาวอายจากเหตุการณ์เนาะที่พูดข้างต้นมาว่าสรุปแล้วจะจิ้นหรือไม่จิ้นกับโมเมนต์กับเรื่องราวของน้องยูกิไหทองคำกับแดนเซอร์เนาะพี่พีพีนั่นเองค่ะที่ตอนนี้คือกำลังเป็นกระแสทุกคนจะรู้กันว่าเออเนี่ยก็เริ่มมาจากที่อ่าเป็นคู่จิ้นกันเนาะก็แฟนคลับให้การตอบรับให้การชื่นชอบให้การแบบว่าโอ้โห เยอะในการที่อ่าเป็นคู่จิ้นที่ว่านั่นแหละเนาะที่ทุกคนชื่นชอบอะจนล่าสุดก็ทุกคนจะรู้กันว่าเออทางอ่าแดนเซอร์ท่านนี้เนาะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดว่าเออไม่ได้เป็นคู่จิ้นแล้วนะไม่ได้อันนั้นนี้แล้วนะ
จ้ะ
สักพักโอเคพูด
จ้ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะข่าวก็เงียบ
ตอนนั้นพีพีให้เหตุผลว่ายังไงบ้างสาวคำพลอย
ก็อาจจะแบบว่าเป็นแบบเพื่อนร่วมงานอ่าประมาณแบบ
จำได้ที่สาวไอจำได้เนาะสาวคำพลอยก็คือว่าน้องบอกน้องอ่าน้องพี่พีพีบอกว่าคือด้วยน้องยูกิเนี่ยก็ยังเด็ก
ใช่
แล้วก็คือไม่อยากกดดันเนาะ
อืม
แบบบางทีมันบางอย่างอะเรื่องของความรู้สึกว่าเรื่องของความรักบางทีอ่ะมันมันมันอยากอยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะไม่อยากกดดันหรือว่าไม่อยากถูกให้แบบชี้ไปซ้ายไปขวาอย่างเงี้ยคือณวันเนี้ยแบบน้องยังเด็กอยู่ก็ขอยุติสถานะคู่จิ้นไปก่อนแล้วกันนะอนาคตในวันหนึ่งเราทั้งสองคนจะมาจิ้นกันอีกหรือว่ามีโอกาสได้เป็นคู่รักจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคต
แมน
อันนี้คือเป็นคลิปที่น้องพีพีนะคะได้พูดในไลฟ์สดครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืมจนตอนนั้นคือชาวเน็ตเองก็แบบว่าเออแอบเสียใจเหมือนกันว่าเออแบบคู่นี้มันก็เคมีเข้ากันดูแล้วมันก็น่ารักดีและอีกอย่างหนึ่งก็สงสารน้องยูกิกลัวว่าน้อง่ยูกิเนี่ยคือเออน้องยังเด็กเนี่ยแบบเออแบบคิดอะไรกับพี่พีพีอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออน้องเองก็ออกมาร้องเพลงเศร้าในตอนนั้นนะสองคำพลอย
อืม อืม ใช ค่ะ
อืมอืมจนเรื่องก็เงียบไปสักพักเนาะสาวคำพลอย
อืม ใช่ค่ะเงียบไปสักพักก็สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะก็ได้มาเห็นอีกแล้วค่ะกับโมเมนต์ที่แฟนคลับเรียกได้ว่าโอ้โหต่างชื่นชอบกันซะทีเดียวค่ะเพราะว่ามีการอ่ายังก็อ่าใส่สร้อยข้อให้กันแล้วก็มีการแบบว่าเออโมเมนต์หลายโมเมนต์ในคลิปในไลฟ์สดในเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ณตอนนี้ก็นั่นแหละเนาะมีคลิปออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้งสองฝั่งสองฝ่ายที่อ่าเกิดดราม่ากับคนที่ยินดีและก็รักแล้วก็
จ้ะ ค่ะ
support อืม
อืมอืม
ใช่ค่ะ
คือเมื่อคืนนี้ทั้งคู่ได้มีการไลฟ์สดออกมาขายของเนาะ
แมนค่ะ
ร่วมกันใช่ไหมคะแล้วก็แบบเหมือนกับว่าเหมือนกับเหมือนจะกลับมาจิ้นกันอีกครั้งหรือเปล่านะเอ๊ะยังไงเพราะว่าคือในไลฟ์เมื่อคืนเนี่ยมันมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็น
อืม ค่ะ
เนาะทั้งสายตาท่าทางการกระทำและมีการใส่สร้อยให้กับน้องยูกิอีกด้วย
อืม แมนค่ะ
อืมทีนี้ชาวเน็ตนะคะพี่น้องคะก็แตกออกเป็นสองเสียงใช่ไหมสาวคำพลอย
ใช่ค่ะ
อ่ะโดยส่วนมากแหละเขาก็ยินดีด้วยน่ารักดีใช่ปะชื่นชอบนะคะก็คือมองว่าคู่นี้คือมีความเหมาะสมหลายๆอย่างเนาะพีพีเองก็ถึงแม้จะเป็นแดนเซอร์จริงๆแล้วเนี่ยนายห้างประจักษ์ชัยคือวางตัวให้น้องเป็นศิลปินอีกคนนึงของค่ายไหเลยนะด้วยความสามารถหน้าตาเนาะบุคลิกต่างๆแต่ทีนี้พอแดนเซอร์ขาดก็เลยยังให้น้องพีพีเนี่ยทำหน้าที่แดนเซอร์อยู่แล้วก็ตัวน้องยูกิเองตอนนี้คือเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมีกระแสแล้วก็แบบโด่งดังในสื่อโซเชียลและน้องเองก็เลยคือเริ่มเป็นสาวอะเนาะทุกคน
อืม ค่ะ อืม แมนค่ะ
อืมก็เลยแบบเพิ่มเราแบบเขาเรียกว่ากำลังแตกเนื้อสาวใช่ป่ะสาวคำพลอย
อืม แม นทำอะไรก็สวยจริงๆตั้งแต่ติดตามน้องยูกิมาคือแบบสวยตั้งแต่เด็กแล้วแบบเออเนาะยิ่งแบบว่าแต่งตัวเนี่ยแห้งขึ้นพี่น้องค่ะทั้งรูปร่างหน้าตาทุกคนจะรู้กันเนาะว่าเออเด็กคนนี้แบบสวยไม่ธรรมดาแหละแล้วก็ทั้งการร้องการล่ำเสียงร้องเสียงอันจังเสียก็ถือว่าครบเครื่องกับเด็กน้อยผู้นี้นั่นเองก็คือติดตามตั้งแต่แรกๆอะเนาะจนมาถึงทุกวันนี้โอ้ยพี่น้องมาไกลจริงๆสำหรับยูกิ
อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะอืม อืม อ่า
แม น
และอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยคือแบบ เอฟ ซี ที่คอย support ทั้งคู่นะเอ ฟ ซี ที่แบบเป็น
อืม
เอฟ ซี แบบว่ารักทั้งคู่อยากให้ทุกทั้งคู่เนี่ยกลับมาจิ้นกันอย่างเงี้ยค่ะก็เข้ามาชื่นชมบอกว่าน่ารักลงตัวอะไรทุกสิ่งอย่างนะคะก็คือมีโดยส่วนมากแหละอะก็คือชื่นชอบนะคะแล้วก็ดีใจที่ทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาจิ้นกันอีกครั้งแต่มันก็มีอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่แบบเขาคงอาจจะแบบมีความรู้สึกไม่ดีในครั้งหนึ่งที่พีพีออกมาไลฟ์เนาะเออขอยุตินะคะในเรื่องของคู่จิ้นนั่นแหละก็เลยมองว่าเอ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
พี พีเนี่ยกลับมาครั้งนี้เนี่ยจะยุติอีกหรือเปล่าจะจริงจังไหมแววตาเหมือนคนไม่จริงใจเลยเออ
อืม อ่า หรือว่าจะกลับมาเอาคอนเทนต์อะไรยังไง
อืมอืม
ทำไมแบบยังทำอย่างนี้เนี่ย บางคนก็เป็นห่วงน้อง บางคนก็อาจจะยังแบบว่า คือจังว่าแหละกลัวมีรอบสองจังเลยยูกิแม่เป็นห่วงประมาณนี้นั่นเอง อืม
อืมอืมใช่ค่ะคือ
ค่ะ
อย่างที่ว่าแหละเนาะและเข้าใจ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเนาะว่าแบบคือทุกคนคือรักในตัวศิลปินแต่เราก็มองว่าคือปล่อยให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะสำหรับเรื่องนี้ถ้าทั้งคู่จะมาจิ้นกันอีกครั้งเนาะจะมาเป็นแบบคู่จิ้นที่ เอ่อมีผลงานดีๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี เพลงหรือว่าทำเพลงร่วมกันทำคอนเทนต์ร่วมกันเนี่ยเราก็ขอแบบติดตามผลงานละกันแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ยินดีกับ ทั้งคู่เนาะ
อืม ใช่ก็จะคอย
อืม
support คอยดูนี่แหละพี่น้องเรียกได้ว่าถ้าเนี่ยถ้าแบบว่าจิ้นเนาะถ้าจิ้นจริงๆก็นี่แหละก็รอดูรอดูความน่ารักรอดูเบื้องหลังรอดูความสำเร็จของทั้งสองคนนี้เนาะว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็
จ้ะ
support นี่แหละอย่างเช่นเราเนาะเอาเรื่องราวเอาอะไรมาให้แฟนคลับได้ฟังกันก็เหมือนกับว่าเป็นการ support ทางอีกช่องทางออนไลน์เนาะที่ให้ทุกคนได้ติดตามได้ฟังได้เห็นกันว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นะสำหรับวันนี้อย่างนี้อืม
ค่ะ อืม อืม
แมนค่ะ
ส่วนตัวนะสาวคำพลอยส่วนตัวนะส่วนตัวสาวไอก็รู้สึกว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยเอาจริงๆนะเหมาะสมกันนะ
ค่ะ อืม
อืมน้องพีพีก็น่ารักแล้วก็น้องยูกิเองเนี่ยก็น่ารักถ้าทั้งคู่จะเป็นคู่จิ้นและมาทำงานร่วมกันเราก็มองว่าคู่เนี้ยคือไปได้ไกลทั้งคู่เลยนะ
ค่ะ
เออแต่เรื่องของจิ้นกับความเป็นจริงเนี่ยอยากฝากถึง เอฟ ซี นะคะว่าแบบคือเราต้องแยกให้ออกเนาะจิ้นกับจริงเนี่ยเราไม่สามารถไปบังคับให้เขาเป็นเรื่องจริงได้มันให้ให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนจะดีกว่าเนาะ
แม น แมนค่ะ ค่อยว่ากันเนาะ
อืมติดตาม จ้ะจ้ะแล้วก็ติดตามที่ผลงานจะดีกว่าเนาะสาวคำพลอย
แมน ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อืมสาวคำพลอยมีอะไรที่จะฝากถึงน้องยูกิแล้วก็พีพีอีกไหม
ค่ะ ก็ขอให้กลับมาในครั้งนี้นะคะ สร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับ แม่ๆทุกคนที่เข้าไปดูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับไลฟ์กับการไลฟ์สดกับการถ่ายรูปลงคลิปของทั้งสองคนเนาะสำหรับ พี พี กับยูกิ พี ยู พี ยู เนาะก็ว่ากันนะคะ
จะจะเออ
โอเค
พี ยู ใช่พี ยูกิเราก็คิดว่าอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะสำหรับคู่นี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็คอย
ค่ะ อืม ใช่
support ก็ขอให้ทั้งคู่นะคะถ้าสมมติว่ามาร่วมงานกันจริงๆก็ขอให้ เฮงๆปังๆไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ประสบผลสำเร็จไปทุกเรื่องนะคะเราเองก็จะคอย support นะมาอัปเดตผลงานให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะได้ชมกันเนาะสาวคำพลอย
ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ